ในเรื่องนี้มีสสอยู่คนหนึ่งชื่อว่ากัณวีร์สืบแสงสสพรรคเป็นธรรมนะฮะ ก็ได้ก่อนหน้านี้เขามีการเอาจดหมายเอาหน้านี้ขึ้นมาก่อนนะเนี่ยเนี่ยจดหมายฉบับเนี้ย ที่เขาออกเอาออกมาอ้างว่าเอ่อเป็นจดหมาย ขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
ของชาวอุยกูร์
อืม
ว่าอย่างนั้นที่ถูกคุมตัวอยู่ที่ไทยเนี่ยฮะเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยผมมีจดหมายเอามาออกมาเปิดเผยว่า ในประเด็นที่ว่าชาวอุยกูร์เนี่ยไม่ได้สมัครใจ ที่จะกลับ
ก็คือ อ่า ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือมีจดมีจดหมายแบบนี้ออกมาแล้วประทับตาคุณผู้ชมฮะหกดวง
อืม
ทีนี้เนี่ยเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไร เขาก็ไปเรียกว่าสแกนเลยฮะ ดวงตราประทับนี่แหละ
อา
ตอนแรกเราก็ดูเนี่ยยังเราก็นึกไม่ถึงนะฮะต้องบอกว่าเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรทำถึงอีกแล้ว ในโพสต์แรกเรื่องนี้ตั้งคำถามว่าทุกคนคะจดหมายที่สสกัณวีร์อ้างว่าชาวอุยกูร์เขียนถึงรัฐบาลตรงตราประทับคุณผู้ชมสังเกตตรงตาประทับนะเส้นสมุดลายขวางมันหายไปไหน
อืม
คือเส้นคือคือตาประทับไปปุ๊บเวลาเราเอาตาปั๊มหมึกปั๊มอ่ะเส้นมันจะยังเห็น
ใช่
เส้นลายขวางข้างหลังนะท่านผู้ชมลองสังเกตนะคือมันหายไปเลย เขาตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยเห็นไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบดวงที่อยู่ทางซ้ายคือดวงที่ปั๊มด้วยหมึกจริงๆเห็นไหมว่าเส้นนะยังอยู่
ค่ะ ใช่
เส้นลายขวางอ่ะเส้นกระดาษอ่ะแนวกระดาษยังอยู่แต่พอ อันขวามือที่เป็นสีน้ำเงินน่ะเส้นกระดาษเนี่ยมันหายไปนะครับ
อา
เพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรอธิบายเพิ่มเติมบอกว่ามีผู้รู้แจ้งเข้ามาว่าเป็นสมุดฉีกแบบเก่าที่มีการพิมพ์โลโก้เรือนจำบนกระดาษเลยค่ะสรุปคือใครมีกระดาษแผ่นนี้จะเขียนอะไรก็ได้ไม่ใช่ตราประทับเพื่อตรวจ โพสต์นี้จบยังไม่จบเท่านั้นนะฮะมีอีกโพสต์หนึ่งของพรรคส้มโกหกอะไรก็บอกว่าทุกคนคะขอสรุปเรื่องจดหมายน้อยของชาวอุยกูร์ที่สสยกขึ้นมาอ้างนะคะหนึ่งจดหมายที่สสยกมามีตราประทับเรือนจำคลองเปรมอุ้ย ซึ่งอาจเป็นแบบพิมพ์มาเลยก็ได้ หรือตัดต่อแบบที่หนูทำให้ดูก็ได้คือในโพสต์แรกอะ ในโพสต์แรกเอาคอมเมนต์มาดูก่อนนะฮะในในโพสต์แรกที่ วันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเนี่ยเขาทำตาปั๊มให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นตาปั๊มอะ
คำว่าเรียนเชิญใช่ไหม?
เออฮะถ้าเกิดว่าเป็นตาปั๊มอะเส้นมันก็จะยังอยู่
อา
คือเขาทำให้ดูว่าแบบถ้าปั๊มเลยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อา
คือเนี่ยเส้นมันจะยังอยู่เอาตาปั๊มที่ไหนปั๊มก็จะเป็นแบบนี้และตัวอย่างหนังสือประทับตาอ่ะยกตัวอย่างหนังสือประทับตาหนังสือราชการเนี่ยเวลาหนังสือประทับตามันก็คงจะยังเห็น เอ่อตัวหนังสือด้านหลังอ่ะ
อา
ที่ตาปั๊มอ่ะถูกประทับลงไป เนี่ยอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่ทำเปรียบเทียบกันอันนี้แหละอันนี้แหละเนี่ยเห็นไหมละว่าอันนี้โลโก้เดียวกันนะใช่ไหมโลโก้เดียวกันนะระหว่างตาปั๊มจริงกับ อันขวามือสีน้ำเงิน อ่ะผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่อันนี้คือ วันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเขาว่ามาและในโพสต์สรุป ข้อสองนี่น่าสนใจ ชาวอุยกูร์ ถูกกักตัวอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ
เขาถูกกักตัวอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแต่ทำไมถึงใช้ตราของเรือนจำกลางคลองเปรม
เออ
ดังนั้นจดหมายฉบับนี้จึงไม่สามารถรับรองได้ว่าใครเขียนเขียนที่ไหนเขียนเมื่อไหร่สรุปใครๆก็สามารถทำขึ้นมาได้ค่ะ
อืม
ประเด็นแรกก่อนหนึ่งกระดาษเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยสมุดฉีกเล่มเนี้ยเอาอย่างนี้ที่ผู้รู้เขาบอกเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรมาเขาบอกเขากำลังจะบอกว่ามันเป็นสมุดฉีกแบบที่ตาประทับมันพิมพ์มาแล้วคือเวลาเราเปิดหน้าไหนก็ตามมันจะมีตาสีน้ำเงินอันเนี้ย
ทุกหน้า
ทุกหน้าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสมุดสำเร็จอะ
ค่ะ
สมุดสำเร็จนะฮะเหมือนสมุดฉีกรายงานเมื่อก่อนเนาะเวลาเราเขียนรายงานเงี้ยมันจะมีตาปั๊มมันเนี้ยอยู่ทุกหน้าหมายความว่าถ้าใครมีสมุดฉีกเล่มนี้เขาจะเขียนอะไรลงไปแล้วก็ฉีกออกไปใช้อย่างเงี้ยเขาทำได้หมดกับสองตาปั๊มที่ใช้เนี่ยเป็นตราของเรือนจำกลางคลองเปรมแต่ว่าชาวอุยกูร์เนี่ยถูกกักตัวอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
อา อืม
เพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรถึงตั้งคำถามว่าเออแล้วทำไมมันเป็นตราของเรือนจำกลางคลองเปรมแทนที่อันนี้อันนี้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแทนที่มันจะเป็นตราของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไหม
อืม
ใช่ไหมอันนี้เราดูข่าวแล้วก็เออเขาก็คงอาจจะตั้งคำถามแบบนี้คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงฮะเนี่ย
อืม
คุณกัณวีร์สืบแสงดูข่าว TOPNEWS บ้างไหมฮะอยากให้โพสต์อะไรชี้แจงสักหน่อยไหมหรืออาจจะเขาอาจจะเป็นของจริงก็ได้นะ
เออ
ใช่ไหมเขาอาจจะยืนยันว่าหนังสือเนี่ยของเขาของจริงก็ได้
หรือเขาอาจจะบอกว่ามีบางช่วงเวลาที่ไปอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เขียนณขณะที่ไปอยู่ที่นั่นหรอหรือยังไง แต่จริงๆก็อย่างที่พี่เทคบอกอะค่ะว่าก็ถูกกักขังไว้อยู่ที่สตมไง
ไม่ใช่อย่างที่พี่บอกอย่างที่วันนี้พรรคส้มโกหกอะไรบอก
ที่พี่ที่พี่เทคอ่านเมื่อกี้
อ่า
เอ อ
เอออ่ะเป็นข้อสังเกต
ส่วนในมุมของคุณไซยิดนะคะผู้นำนิกายชีอะไทยค่ะ ออกมาลากไส้สหรัฐเลยค่ะ คุณผู้ชมประเด็นเรื่องของอุยกูร์นะคะ ที่บอกว่าไทยเนี่ยมีการส่งกลับไปที่จีน แล้วสหรัฐเนี่ยมีการออกมาเรียกร้องแล้วก็ออกมาประณามต่างๆ นานานะคะ โดยที่นายไซยิดสุไลมานฮูไซนี ผู้นำศาสนาอิสลาม นิกายชีอะแห่งประเทศไทยค่ะ ออกมาโพสต์ Facebook นะคะ แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ บอกว่าใครช่วยตอบผมทีว่าอเมริกาที่ฆ่ามุสลิมทั่วทั้งโลกมาแล้วหลายล้านคน แต่วันนี้ทำไมมาห่วงมุสลิมอุยกูร์แค่ สี่สิบแปด คน โพสต์นี้ตั้งคำถามเป็นตัวโตๆไว้นะคะหลังจากนั้นโพสต์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
อืม
Ugly American โดยที่เขียนบอกว่าสหรัฐต้นเหตุปัญหาอุยกูร์ในไทยกับอัฟกันในกาตาร์และ ยู เอ อี โดยให้ข้อมูลบอกว่าสหรัฐเนี่ยขอให้ไทยช่วยรับอุยกูร์ไว้ชั่วคราว หวังหาประเทศที่สามรับตัวไป แล้วรอแล้วรออีกเป็นสิบปีสหรัฐก็ไม่สรุปไม่มีประเทศไหนรับตัวไปสุดท้ายไทยต้องรับภาระดูแลพวกเขาไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดสิ้นสุดจนกระทั่งไทยทนไม่ไหวต้องส่งกลับจีนและทันทีที่ส่งกลับสหรัฐและองค์กรสิทธิมนุษยชนก็ออกมาโจมตีไทยโจมตีกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเหมือนกรณีสหรัฐที่ทำสิ่งเดียวกันกับผู้อพยพอัฟกันที่ติดค้างในกาตาร์แล้วก็ ยู เอ อี คือที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะหลังจากที่ถอนกำลังจากอัฟกานิสถานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สหรัฐเนี่ยไปคุยฝากไว้เหมือนกันแล้วเจรจาให้กาตาร์และ ยู เอ อี รับไว้ชั่วคราวเพื่อรอหาประเทศที่สามแต่สุดท้ายไม่มีประเทศไหนรับตัวสหรัฐก็ไม่สรุปไม่มีใครรับผิดชอบกาตาร์และ ยู เอ อี ก็ต้องรับภาระไปเรื่อยๆแบบไม่มีข้อสรุปแต่กาตาร์ ยู เอ อี ไม่อดทนเหมือนเมืองไทยผ่านไป สามสี่ ปีเขาก็ส่งกลับแล้วหลายคนเนี่ยถูกส่งกลับไปที่อัฟกานิสถานบางคนถูกสังหารโดยตาลิบันถ้าสหรัฐผลักภาระให้คนอื่นก่อนแต่สุดท้ายทิ้งแล้วมาเล่นการเมืองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นหาว่าไทยละเมิดสิทธิ์อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวต้นเหตุละกัน ทีนี้คุณไซยิดก็เลยสรุปนะคะสรุปไทม์ไลน์ระหว่างไทยอุยกูร์ก็คือสรุปว่าสหรัฐเนี่ยขอให้ไทยรับไว้ก่อนรอหาประเทศที่สามผ่านไปสิบปีไม่มีประเทศไหนรับไปสักทีสหรัฐก็ไม่สรุปไทยรับภาระเลี้ยงดูไปเรื่อยๆพอไทยทนไม่ไหวส่งกลับสหรัฐด่าไทยว่าเอ้าไปละเมิดสิทธิ์ของไปละเมิดสิทธิของเขา คุณไซยิดบอกว่าคนไทยโง่ๆเนี่ยก็ออกมาด่าชาติตัวเองกันคล้อยตามกันไปส่วนประเด็นเรื่องสหรัฐกับอัฟกันสหรัฐขอให้กาตาร์และ ยู เอ อี รับไว้ก่อนหาประเทศที่สามเหมือนกันผ่านไปหลายปีไม่มีประเทศไหนรับไปสหรัฐไม่สรุปก็คือมาอีหลอบเดียวกันนะคะแต่ว่ากาตาร์กับ ยู เอ อี ไม่รอนานถึงสิบปีเขารอแค่ สามสี่ ปีเขาก็ส่งกลับไปเลยอันนี้คือเป็นความคิดเห็นนะที่น่าสนใจจากคุณไซยิดสุไลมานฮูไซนีเป็นผู้นำศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์แห่งประเทศไทย
อืม อื ม คือท่านพูดก็มีน้ำหนักนะผมว่าก็
อืม
แล้วก็ตรงประเด็นที่สุดเลยครับในการตั้งคำถามกลับไปแบบนี้เออเนาะคือ เราคุมตัวเข้ามากี่ปีนะสิบปีสิบเอ็ดปี
อืม
แล้วทำไมไม่มีใคร เสนอตัวอย่างแน่วแน่สักทีหนึ่งว่า จะรับเข้าไป
อ่า
อ่ะจนวันนี้ไทยตัดสินใจ ส่งกลับ กับประโคมข่าวกันนะ
ค่ะ
คือสื่อต่างชาติประโคมข่าว กล่าวหาประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่เจ็บใจเท่าสื่อไทยด้วยกันเองอะ
ถูก
ประโคมข่าว ด้อยค่าประเทศไทยประเทศของตัวเองเนี่ยนะฮะ เออซึ่งนี่เป็นข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งนะครับ